โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาทัศนศึกษาที่ญี่ปุ่นที่หุบเขา
โอวากุดานิ
ที่เมือง
ฮาโกเน่
เอ๊ะปาเตอร์ปาเตอร์ปาเตอร์เย้ปาเตอร์
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หุบเขาโอวาคุดานินะคะ หรือว่าที่คนไทยเนี่ยเรียกว่าหุบเขานรก คือหุบเขานรกเนี่ยมันมีที่มาค่ะเพราะว่าเพื่อนๆดูนะคะเมื่อมันมีควันแล้วที่เดี๋ยวมันก็ดูแบบว่าเหมือนจะไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ มันเลยเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าหุบเขานรกค่ะ ซึ่งควันที่เพื่อนๆเห็นนะคะ มันคือควันของภูเขาไฟที่มันยังคุกรุ่นอยู่ค่ะ แล้วควันนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่ควันสีขาวธรรมดาค่ะ เพราะว่าควันนี้เนี่ยมันมีกำมะถัน และกำมะถันที่มีนี้เนี่ยมันก็มีอิทธิพลต่อมาค่ะ เพราะว่ากำมะถันของจากภูเขาไฟตัวนี้นะคะ ชาวบ้านเนี่ยก็คือได้นำมาดัดแปลงนะคะนำไข่ไก่เนี่ยมาต้มกับเอ่อน้ำพุร้อนจากเอ่อภูเขาไฟนะคะทำให้ไข่ไก่เนี่ยเป็นเป็นไข่สีดำนะคะ เพราะว่าเปลือกเนี่ยเขาจะมีกำมะถันอยู่ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของโอวาคุดานินั่นเอง
ต่อมานะครับเราก็จะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ซึ่งด้านบนมีอะไรบ้าง มีร้าน มีร้านของของฝากอ๋อ
ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นไปด้านบนนะคะ ไม่มีอะไรอยากจะพาไปดู
เพื่อความสวยงามครับทุกคน อากาศสบายมากครับตอนนี้
ปากแตกอ่ะมึงเซลฟี่รูปหนึ่งตรงนี้เราเฮ้ยมึงเซลฟี่รูปหนึ่งหนึ่งมาเตอร์
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนของเรานั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะคือเอ่อวมวหน้ารู้ค่ะคำถามแรก รู้ไหมคะว่าควันด้านหลังนี่คือ ประกอบไปด้วยสารอะไรบ้าง
เออไม่ทราบค่ะ แต่รู้แค่ว่ากลิ่นแรงมากค่ะ
กลิ่นแรงมากค่ะ พี่เป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าควันเนี่ยมันมีกำมะถันซึ่งเป็นส่วนประกอบที่มาจากภูเขาไฟที่คุกรุ่นนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ก็มาจากกลิ่นกำมะถันนะครับ
อ๋อเพราะว่าสีเหลืองๆนั่นคือกำมะถันใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครัับ
ใช่คร บ
จะรีวิวให้คุณนะเพราะว่าตรงนี้กลิ่นแรงกว่าด้านล่างอีกค่ะโอ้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 
แบบเมื่อกี้ตอน
กลิ่นมันเหมือน
ตอนตอนลมพัดอะแจนโอ้โห
กลิ่นมันเหมือน กลิ่นมันเหมือนไข่เน่า
แล้วจะลา
ถ้ามันเป็นแก๊สไข่เน่า
ไข่
แล้วจะลาที่กิน
ไง
ใช่
ไข่ต้มแล้วตดออกมา
เออจริง
ใช่ค่ะ มันมันคืออันเดียวกับแก๊สไข่เน่านะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้ว่าอุหุบเขานี้กลิ่นเป็นยังไงนะคะ ให้ลองเอาไข่เน่ามาปาเล่นดูค่ะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
แต่ตรงนี้
เราจะต้องรีบอพยพตอนนี้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย
ใช่จริงครับ
และหลังจากนี้นะคะ เราจะพาไปดูไข่ดำนะคะ ซึ่งไข่ดำที่นี่นะคะ มันไม่ใช่ไข่ดำธรรมดาค่ะ เพราะว่ามันคือไข่ที่ต้มจากน้ำพุร้อนจากภูเขาไฟค่ะซึ่งน้ำพุร้อนนะคะ
เคลือบด้วย
มันมีกำมะถันค่ะทำให้เวลามันเจอไข่ไก่ ไข่ไก่มันเลยกลายเป็นสีดำนั่นเองค่ะ
ในสาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ซึ่งเขามีความเชื่อนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเรากินไข่ไก่เนี่ยเอ้ยไข่ดำเนี่ยเอ่อเราจะสามารถมีอายุยืนได้ถึงเจ็ดปีค่ะ
แล้วอย่าลืมมากินนะครับ
เดี๋ยวอย่าลืมมากินกันเลยอย่าลืมมากินกันนะคะ
นี่ดูดูยามิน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 หนาวมาก
ซึ่งที่ ซึ่งตอนนี้นะคะอากาศ 6 องศา หนาวมากค่ะเสียงสั่นสุด
สบายมากเลยครับ สบายครับสบาย อยากจะเชื่อใจครับ
ปากแตกแล้ว
ๆ โอ้โห
ก็
ไปถ่ายสัญลักษณ์ด้วยไปถ่ายสัญลักษณ์
ดูดูยามินนะฮะยามินไม่หนาวเท่าไหร่เลย
ไปดูไข่ดำ
ดูควันก่อน
ไปดูไข่ดำ ฮะ ไข่
นี่ครับ นี่เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ถ้าภูเขาไฟปะทุให้ ให้วิ่งไปในอาคารอย่าไปสนใจเลยมาก
รู้สึกว่าเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วภูเขาไฟนี้เพิ่งปะทุด้วย
น่าจะปีที่แล้ว ที่ที่ตามที่ไกด์บอกนะครับ
ไปทุกคนไปสิอากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่ดิไปสิ
ยูแมนบุกมือหน่อย ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ ไม่บอกครับ ไม่ไม่ห้องน้ำอยู่ไหนก่อน อะไรครับ
รู้สึกยังไงที่ที่ได้มาดมกลิ่นที่นี่บ้าง
내가
เฮ้ยรู้รู้แล้ว
음 엄 청
แปลเล่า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 
โอเค โอเค
내가 엄청 좋아해 요.
ฉันรู้สึกว่าไก่ทอดมันน่ากินมากเลยค่ะ
내가 엄청 좋아해요.
ไก่ที่นี่มันดีที่สุดเลยค่ะ
네.
ใช่ค่ะ
감사합니다.
ขอบคุณนะ คะ
I, I, I like to watch the view here. I think it is very beautiful and then
โอ้
it gave me a passion to life.
โอเคค่ะ ไก่ทอดที่นี่นะคะ ควรทอดด้วยน้ำมันที่ร้อนจัดหนึ่งองศาหนึ่งร้อยเซลเซียสเท่านั้นค่ะ
อันนี้คือลงแปลอย่างนี้ลงได้เหรอ
ได้แล้วค่ะเจอกันค่ะวโม
Yeah, thank you.
อย่าขอบคุณ ค่ะ
What was what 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 where you come from?
Wake up um Malaysia
Really?
yeah
Selamat datang.
yeah เขาบอกสวัสดสวัสดีตอนบ่ายในภาษาอินโดค่ะ
Yeah, I I.